สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปที่สามของวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามของวันนี้ก็เป็นคลิปของปู่ย่านะคะ เป็นเป็นเฉพาะเป็นคลิป คลิปที่สามนี้เป็นเลขเฉพาะแนวทางของปู่ย่าสวนธรรม นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ก็จะมีได้มาปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะแล้วก็อาม่า ปู่นาโคนะคะ ปู่เจ๊กแม่ย่าไพรีและพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะที่ยังไม่ได้ก็มีแม่ย่าบางบท แม่ย่าบางบท แม่ย่าศรีดาจันทร์และแม่ย่าเขียวอ่อน ปู่สามแปดแปดก็ ยังนะคะยังยังอีกสี่ท่านถ้าท่านให้มาก็ได้ไม่ไม่ให้ก็ ไม่เป็นไรเนาะไม่ให้ก็คือไม่ได้ลงคือไม่เห็นลงก็แสดงว่าไม่ไม่ได้ <laughs> นะคะ ปู่องค์อาจญาติออกไม้นะคะให้มาที่หกห้าเก้าและหกศูนย์เก้า หกห้าเก้า หกศูนย์เก้านะคะสองหาง นะคะงวดนี้นะคะแต่ทุกครั้งที่ท่านให้มา ก็ ถ้าให้อย่างถ้าให้สองหางนี่ถูกทุกครั้งนะคะ ให้หางเดียวก็ถูกจ้ะแต่ว่าพูดถึงว่า แต่สาวดำก็ยังงงว่าท่านให้ เก้าหนึ่งมาเนี่ยนะคะ ให้เก้าหนึ่งคือเลขล่างน่ะท่านให้เก้าหนึ่งแต่เลขบนน่ะ สาวดำจับให้นะคะมีหกห้า หกเก้าห้าเก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าและหกศูนย์นะคะอันนี้เป็นสาวดำจับให้นะคะ แต่เลขปู่ย่าให้มามีหกห้าเก้าและหก ศูนย์เก้าและเก้าหนึ่งแค่นั้นนะคะ เลข พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะให้มาที่เจ็ดเก้าห้า และห้าสามค่ะ เจ็ดเก้าห้าและห้าสามนะคะ สำหรับเลขปู่ย่าสวนธรรม สองตัวบนล่างจะมีเจ็ดเก้า เจ็ดห้า เก้าห้า มีเจ็ดเก้า เจ็ดห้า เก้าห้านะคะ และห้าสาม สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม สามเจ็ด สามเก้านะคะ เลขแม่ย่าไพรีค่ะ เลขแม่ย่าไพรีนะคะ ศูนย์เก้าสาม และ สองศูนย์ ศูนย์เก้าสาม และ สองศูนย์ ค่ะ พิจารณาดูค่ะ เลขแม่ย่า ศูนย์เก้าสาม สองศูนย์ นะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ สองตัวบนล่างมี ศูนย์เก้าศูนย์สาม และ เก้าสาม ศูนย์เก้าศูนย์สาม และ เก้าสาม นะคะ ชอบไหมคะ แล้วก็มา เก้าสอง สามสอง ศูนย์สอง หกศูนย์ และ หกสอง แต่ที่เน้น น่าจะเป็น หกสอง และ หก หกศูนย์ เนาะ อ่ะ ชอบจัดขัดเลื่อนพันนะ ฝากใช้ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เรา มาเจอเจอกันเป็นไม่ค่อยประจำช่วงหลังเนี่ยนะคะ อ่า ช่วงหลังบางวันไม่ได้ลงต้องกราบขออภัย เอฟ ซี มากๆนะคะ ปู่เจ๊กค่ะ คลิปนี้ปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นนะคะ โอ้ปวดหัวตุ๊บๆเลยจัง มาสร้างเป็นแท้ ปู่เจ๊กให้มาที่ห้าเจ็ดแปดแล้วก็สี่เจ็ดนะคะห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดนะคะ สำหรับเลขสองตัวบนล่างก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปด ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดนะคะพิจารณาดูว่าเราชอบไหม แนวทาง ที่ อ่าเอาลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว อืมลืมเขียนอีกแล้วปู่ย่าสันธรรม มึงมาสร้างลืมดูแต่พวกมึง นะ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะคะ ปู่ย่านะคะ อ่ะเขียนแล้วค่ะเรียบร้อย ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ เลขปู่เจ๊กนะคะห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่ แปดสี่และห้าสี่นะคะ อ่ะตามใจตามใจเรา ตามใจคนซื้อ อย่าลืมไปก็หาลอตเตอรี่ไว้เอาไว้ลุ้นรางวัลนะคะ ก็มี ตามนี้นะคะแล้วก็มาอาม่าค่ะ เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะชอบไหมชอบแคปเอาไว้ ไม่ไม่ชอบไม่ต้องแคปนะคะ อ่าเราคิดว่าตัวนี้แหละชอบตัวนี้แหละจะถูก <laughs> นะคะเราต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเลขตัวไหนใช่ไหม อาม่าให้มาที่เก้าศูนย์สามและเจ็ดเก้าจ้ะ เก้าศูนย์สาม เจ็ดเก้านะคะสำหรับเลขอาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะ บนล่างก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สามนะคะ มีเก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สามค่ะ สองตัวจะมีหกหางนะคะบนล่างก็จะมีศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าและเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าและเจ็ดสามค่ะ ตรงไหนอีกตรงไหน ตรงไหนอีกเนาะ มีมีกี่ มีได้กี่ตัวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอาม่า ปู่เจ๊กนะคะ อันนั้นอาม่าปู่เจ๊ก แม่ย่าไพรีนะคะ เออเอาอันนี้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ปู่นาโคนะคะ ปู่นาโคให้มาที่เก้าศูนย์สามอุ้ย เก้าศูนย์สามตอนมีมีเยอะนะเนี่ย เจ็ดแปด เก้าศูนย์สาม เจ็ดแปดปู่ย่าสวนธรรมกับมีเก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สามนะคะเจ็ดแปด เจ็ดแปด ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์บ้า สร้างมาแต่อ่ะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ เฉพาะปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นในคลิปนี้ปู่ศรีสุโธเข้ามาที่เจ็ดเก้าห้าและห้าสาม เจ็ดเก้าห้าและห้าสามนะคะสองตัวบนล่างมีเจ็ดเก้า เจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เก้าห้านะคะห้าสาม ห้าสาม ห้าสาม สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม สามเจ็ด สามเก้า ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ยี่สิบแปดแล้ว พรุ่งนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนนี้เดือนกรกฎาคมกรกฎาคมเหลืออีก วันนี้ยี่วันนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดเหลืออีกเหลืออีก ห้าวันนะคะ เหลืออีกห้าวันพิจารณาดูนะคะอย่าลืม นะคะชอบจัดขัดผ่าน นะคะแล้วก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดแล้วแต่ดวงนะคะต้องตามดวงนะคะ เราไปขัดดวงไม่ได้ <laughs> นะคะ ขัดดวงไม่ได้ค่ะถ้าดวง ถ้าดวงเขาให้ถูกเลยยังไงก็ต้องถูกเนาะอืม โอเคจ้า แคปหน้าจอไว้นะคะโอ้โอ้ยแตะหน่อยเดี๋ยวก็ไปแห้งกันเนาะมัน <laughs>